วันนี้เราจะมาดูกันสิว่าไอ้ระบบเปย์สบายชำระเงินผ่านเซเว่นรับโค้ดทาง เอส เอ็ม เอส ที่ว่าง่ายจนควายยิ้มของ จี จี Key Store เขาเนี่ย มันจะง่ายขนาดไหนวะครับ งัดโทรศัพท์ขึ้นมา ทิมเปี้ยงเข้าไปครับ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม พอ เอส เอ็ม เอส มาก็พุ่งไปจ่ายตังค์ที่เซเว่นสาขาใกล้บ้าน เดินยังไม่ทันกลับถึงบ้านเลยก็ได้โค้ดผ่าน เอส เอ็ม เอส กันแล้วอะ จะซื้อจะหา wallet ออนไลน์ค่ายไหนเนี่ยลองเข้าไปดูก่อนได้นะครับ เยอะครับเยอะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ้า ราชวงศ์ลอทริกนั้นหมกมุ่นกับการให้กำเนิดรัชทายาทที่สมบูรณ์เพียบพร้อม เพื่อพลีกายเป็นเจ้าแห่งฟืนไฟในกลียุคตามคำสอนที่ได้สืบทอดต่อกันมา ครั้นไม่ได้ดังใจหมายก็ถึงกับทำทุกอย่างโดยไม่เลือกวิธี ท้ายที่สุดแม้จะมีองค์รัชทายาทถึงสามก็ยังไม่อาจเติมเต็มมันได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าวิถีแห่งการประสานอัคคีนั้นต้องสาปโดยแท้ Grand Archive หอหลวงจดหมายเหตุคลังแห่งความรู้ทั้งมวล อย่างแรกที่เตะตาผู้เล่นเก่าๆเลยก็คือรูปปั้น Primordial Serpent นาคีบรรพกาลนะฮะยืนทำหน้าฟินเวอร์อยู่ข้างทางเดิน เคียงคู่กับรูปปั้นคนใหญ่คนโตต่างๆนี่แสดงถึงบทบาทสำคัญที่พวกเขามีต่อการเมืองลอทริก Primordial นี่แปลว่าสิ่งมีชีวิตยุคแรกเริ่ม อย่างพวกสัตว์เซลล์เดียวนี่ก็ Primordial นะฮะ เดี๋ยวขอแวะอธิบายให้ Dark Souls Noob ฟังก่อนนะว่า Primordial Serpent นี่คือใคร พวกเขาเป็นตัวละครสุดลึกลับตัวหนึ่งครับที่ชอบเข้ามาบงการปั่นหัวคนนู้นคนนี้บนโลก ถ้าเทียบกับโลกเราเนี่ยผมว่าบทบาทเขาออกจะคล้ายๆเทพเจ้ากับซาตานนะฮะที่ชอบมาวุ่นวายกับเรื่องของมนุษย์นะฮะ ที่ผู้เล่นในภาคหนึ่งเจอบ่อยๆเนี่ยจะมีอยู่สองตัว หน้าตาเหมือนหัวไก่สีดำผสมกับงูนะฮะเหมือนกันทั้งคู่เลย ในภาคแรกเนี่ยตัวหนึ่งชื่อแฟรม ตัวนี้อ้างว่าเป็นเพื่อนสนิทของกวินนะครับคอยบิวให้เราแบบต่อยุยุแห่งไฟยิกยิกยิก อีกตัวหนึ่งเนี่ยชื่อคาร์ดเป็นผู้นำกลุ่ม Dark Raid ของ The Abyss ไอ้นี่ก็คอยบิวให้เราและมนุษย์คนอื่นเนี่ยดับไฟเข้าสู่ยุคมืด นี่ก็คงไม่พ้นมาบิวชาวบ้านเขาอีกนั่นแหละนะ ส่วนไอ้รูปปั้นนี่เป็นตัวไหนก็ไม่รู้แม่เพราะหน้าไม่เหมือนกัน แต่น่าจะเป็นแฟรมเพราะว่าตระกูลรอทริกเนี่ยเขาอยู่ทีมกวินนะนะ แต่ไม่แน่อาจจะเป็นคาร์ดมาสับขาหลอก หรืออาจจะเป็นนาคีบรรพการคนละตัวกันเลยก็ได้ใครจะไปรู้ เพราะไม่มีไอเทมชิ้นไหนเนี่ยกล่าวถึงพวกมันเลยครับ สรุปนี่คือ fan service นั่นแหละ ปรากฏว่าประตูแกนอาข่ายเนี่ยปิดล็อกอย่างแน่นหนา ที่ด้านหน้ามีจอมยุทธท่านหนึ่งนอนขึ้นอืดอยู่ ว่าแล้วเราก็รีบเข้าไปตบซับจากศพตามสันดานครับได้กุญแจกับดาบคู่มาจะได้รู้ว่าอีนี่มันไม่ธรรมดา กุญแจหอหลวงจดหมายเหตุได้บอกกับเราว่า กุญแจทางเข้าหลักของหอหลวงจดหมายเหตุแห่งลอทริก ครั้นดวงไฟใกล้มอดดับ บังเกิดมนุษย์หนองผุดขึ้นทั่วตัวปราสาท นับแต่นั้นหอหลวงจดหมายเหตุจึงต้องปิดตายเรื่อยมา ถึงวันนี้มีเพียงกุญแจไม่กี่ดอกเท่านั้นที่ยังหลงเหลือ ดอกนี้คล้ายกับจะเป็นของก็อดฮาร์ดหนึ่งในหัตถ์ดำแห่งองค์ราชัน ผู้พยายามหลบหนีออกจากปราสาท ไอเทมชิ้นนี้เองครับที่บอกเราว่าไอ้ที่ผมเรียกว่าปลาดุกแมนนะยึกยือยึกยือดำๆเนี่ย จริงๆมันเรียกว่า Pus of Man นะครับหรือน้ำหนองแมน และผุดขึ้นมาจากการที่ดวงไฟเนี่ยอ่อนแรงลง เหมือนยิ่งไฟสว่างน้อยเท่าไหร่ความมืดก็จะเข้ามาแทนที่มากขึ้นเท่านั้น แม่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาดิตเลยนะครับเห็นเมืองเมืองเหมือนกันเลยไปโทษมันซะงั้น จอมเย็ดเอ้ยจอมยุทธท่านนี้ชื่อก็อดฮาร์ดนะฮะเป็นหัตถ์ดำหนึ่งในสายลับศูนย์ศูนย์เจ็ดของรัฐบาลลอทริก แต่เสือกมาป๊อตนะฮะตายหาขณะกำลังหนีโดยไม่ทราบสาเหตุ ก็อดฮาร์ด Twin Swords ดาบแฝดก็อดฮาร์ดได้บอกกับเราว่า เหล่านักล่าที่รู้จักกันในนามหัตถ์ดำแห่งองค์ราชันผู้ถือครองศาสตราคู่ ทั้งสองเล่มนี้เป็นของก็อดฮาร์ดผู้หลบหนีออกจากปราสาท ก็อดฮาร์ดไต่เต้าขึ้นมาสู่บรรดาศักดิ์อัศวินได้อย่างรวดเร็ว ผู้ใดที่ได้ยนเพลงดาบของเขามาก่อนล้วนแต่ไม่แปลกใจ ที่บ้านผมก็ไม่มีใครเป็นจอมยุทธนะแต่พอรู้มาว่าไอ้วิชาดาบคู่เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากครับ ดาบคู่นี้แสดงให้เห็นว่าก็อดฮาร์ดมันต้องเทพสุดๆแต่ก็ยังไม่วายนะฮะถูกฆ่าจนได้ Hunter's Ring แหวนนักล่าได้บอกกับเราว่าเหล่านักล่าผู้รับใช้ลอทริกจากเงามืด จากรุ่นสู่รุ่นผู้นำลอทริกล้วนแต่จำต้องพึ่งพานักล่าหัตถ์ดำในการลงทัณฑ์อริราชศัตรู ด้วยวิถีที่เสาหลักทั้งสามมิอาจกระทำได้ เสาหลักทั้งสามก็อัศวินนักบวชแล้วก็นักปราชญ์นะฮะเล่าไปแล้ว แหวนทั้งสามวงเนี่ยตัวคนเป็นสีขาวนะฮะมีแค่แหวนวงนี้เท่านั้นที่เป็นสีดำบ่งบอกถึงความลึกลับและอยู่หลังฉาก บทบาทหัตถ์ดำในลอทริกเนี่ยไม่ได้ต่างจากการที่โชกุนญี่ปุ่นเลี้ยงนินจาไม่ได้ต่างจากการที่อเมริกามี ซี ไอ เอ เอ็ม ไอ ซิก มีเจมส์บอนด์เลยครับ หัตถ์ดำมีหน้าที่ปฏิบัติการลับ ที่ไม่สามารถกระทำซึ่งหน้าได้อย่างการลอบสังหารศัตรูทางการเมือง พอเข้า Grand Archive เนี่ยก็เจอไอ้นี่ก่อนเลยครับ Crystal Sage แต่คนนี้จะเป็นแฝดอีกคนหนึ่งที่เหลือจำได้ปะที่ผมบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคนของ Grand Archive ก่อนที่หนึ่งในนั้นเนี่ยจะตีจากไปเรียนเวทจาก Undead Legion ส่วนที่ยืนถือเทียนอยู่นี่คืออดีตนักปราชญ์ลอทริกครับ ที่หัวของพวกเขาเนี่ยจะดูเหมือนเทียนละลายแต่จริงๆแล้วมันเป็นขี้ผึ้ง ซึ่งขี้ผึ้งก็เอามาทำเทียนนี่แหละนะ หนังสือใน Grand Archive เนี่ยมันต้องคำสาปครับใครก็ตามที่เข้าไปใกล้มันเนี่ยจะมีมืองอกออกมาลุมหยิกหัวนมจนตาย แต่จอมป่าที่พวกนี้ก็มีวิธีหาทางแก้จนได้ด้วยการเอาหัวจุ่มบ่อขี้ผึ้งแม่งเลยนะฮะทีนี้ก็อ่านหนังสือได้ไม่มีปัญหา มึงมึงอ่านได้ไงว่าขี้ผึ้งปิดตา พอผ่าน Grand Archive มาได้เนี่ยเราก็จะเจอสามเกลอยืนขวางไม่ให้เราเข้าไปหาองค์ชายรอทริกครับ ว่าแต่พวกเขาเป็นใครและมาเสือกอะไรด้วย คนแรกคือคามุย เห็นหมวกแล้วก็รู้ว่าเป็นหนึ่งในสามหัดดำแน่ๆนะฮะ โอนิคิริและอุบาดาชิได้บอกกับเราว่า เหล่านักล่าที่รู้จักกันในนามหัตถ์ดำแห่งองค์ราชัน ผู้ถือครองศาสตราคู่ ทั้งสองเล่มนี้เป็นของคามุยผู้ดูแลองค์ชาย คามุยเคยนำโอนิคิริติดตัวไปยังชุมชนผีดิบเพื่อหลอมตีดาบอุบาดาชิขึ้นที่นั่น ก่อนที่จะเข้าติดยศพรานหลวง ก็มีแค่นั้นแหละเรื่องราวของคามุยนะในขณะที่หัดดำคนแรกก็อตฮาร์ดเนี่ยชิ่งออกจากปราสาท หัดดำคนที่สองก็ไปตายหาอยู่บนยอดตึกคนเดียว น่าจะใช่นะเพราะว่าเราเก็บ Hunter Ring มาจากศพมัน คามุยซึ่งเป็นคนที่สามเนี่ยก็ยังจงรักภักดีต่อองค์ชายอยู่ครับ อ่ะคนต่อไป Lion Knight อัลเบิร์ต ที่ใส่ชุดเหมือน Dark Souls สองนะครับ เอาเป็นว่าอัศวินสิงโตเนี่ยเป็นกลุ่มที่บูชาฟารัมเทพสงครามในภาคสองก็พอ ผมแนะนำว่าอย่าไปอะไรมากกับพวก fan service นะครับเพราะโลแม่งก็ไม่ได้บอกเหี้ยอะไรเราเลย อ่ะไปคนที่สามคนสุดท้ายครับธิดาคริสตัลเครมไฮ เศษ Crystal Staff ไม้เท้าผลึกของจอมปราชญ์ได้บอกกับเราว่า ของวิเศษทำจากผลึก มอบให้เป็นของขวัญแด่เครมไฮศิษย์รักโดยจอมปราชญ์มนผลึก เธอเป็นศิษย์เอกของบอสคริสตัลเศษนั่นเองครับ สรุปคือคนหนึ่งเป็นหัดดำ อีกคนเป็นอัศวินจากแดนไกล อีกคนเป็นนักเรียนเวทแกนอาคาย อะไรที่ connect ให้พวกเขาร่วมมือกัน คำตอบคือนอกจากคามุยที่ปกป้ององค์ชายตามหน้าที่อยู่แล้วเนี่ย อัลเบิร์ตกับเฟรมไฮเนี่ยเป็น Unkindled เหมือนกับเราครับ ต่างกันแค่พวกเขามาถึงจุดนี้ก่อนเราและตัดสินใจที่จะไม่เต้นไปตามบทของ Unkindled แล้ว ไม่คิดจะลากองค์ชายกลับไปต่อยุคแห่งไฟ ตรงกันข้ามพวกเขาร่วมมือกันขวาง Unkindled คนอื่นๆอย่างเราเนี่ย ไม่ให้เข้าถึงตัวองค์ชายแทน นั่นเป็นทฤษฎีของผมเองนะครับ เกมไม่ได้บอก
Oh dear. Another dogged contender. Welcome, unkindled one, purloiner of cinders. Mind you, the mantle of Lord interests me none. The fire-linking curse, the legacy of lords, let it all fade into nothing. You've done quite enough. Now have your rest.
คนใส่มงกุฎคือโรเรียน แฝดคนโต ส่วนคนใส่ฮูดคือลอตทริก องค์ชายรองที่จะต้องเป็น Lord of Cinder จาก cutscene เนี่ยเห็นได้ชัดว่าเราเนี่ยไม่ใช่ Unkindled คนแรกที่มาถึงตรงจุดนี้นะครับ เอาเฉพาะที่พระองค์ทรงกล่อมให้เป็นพวกสำเร็จก็มีสองคนแล้วนะครับอัลเบิร์ตกับเครมไฮที่เราสู้ไปเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าฆ่าไปแล้วอีกเท่าไหร่
Spot marks our grave, but you may rest here too, if you like.
ดวงวิญญาณองค์ชายแฝดได้บอกกับเราว่า องค์ชายทั้งสองพระองค์ละทิ้งราชกรณียกิจในฐานะเจ้าแห่งฟืนไฟ ปลีกตัวไปปักหลักเฝ้ามองดวงไฟที่จวนมอดอยู่ไกลๆ โดยผลของคำสาป ดวงวิญญาณของทั้งสองจึงแทบจะแยกกันมิออก อย่างแรกที่องค์ชายพวกนี้แตกต่างจาก Lord of Cinder คนอื่นก็คือพวกเขาไม่เคยถวายตัวกับไฟตั้งแต่แรกแล้วครับ ไทม์ไลน์จะประมาณว่าในอดีตเนี่ย ลอร์ดอีกสี่คนเขาก็ทำหน้าที่ต่ออายุไฟในยุคของตัวเองมาเรื่อยนะครับ อย่างเช่น พอยุคโยมหมดเนี่ยก็มาถึงยุคอัลดริชแล้วก็มาถึงยุค Undead Legion มาถึงยุคของลัตเลิด คือเกมไม่ได้บอกนะครับว่าอะไรก่อนหลังผมแค่สมมุติเฉยๆ แต่ที่แน่ๆเนี่ยยุคขององค์ชายเนี่ยอยู่ลำดับสุดท้ายแน่นอน ราชวงศ์ลอทริกเนี่ยเขาบิ้วมาเพื่อต่ออายุยุคแห่งไฟโดยเฉพาะครับ ขนาดกวินเนเวียยังลงทุนเสด็จลงมาสลึมตึ้มทำลูกให้เลย จนในที่สุดก็ถึงเวลาที่ไฟใกล้ดับจนได้ ซึ่งก็คือยุคขององค์ชายโรเรียนและลอทริกนี่เอง จากรูปดวงวิญญาณเนี่ยจะเห็นว่ามันชื่อองค์ชายแฝดเลย แล้วก็วิญญาณเนี่ยเกือบจะหลอมเป็นดวงเดียวกันเลย คือฝาแฝดเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับ แบบเกิดจากไข่ใบเดียวกันกับแบบไข่สองใบ กรณีไข่ใบเดียวเนี่ยจะแบ่งตัวออกเป็นสองทีหลัง ซึ่งเป็นที่รู้กันว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นแฝดสยามหรือพิการสูงมาก องค์ชายแฝดน่าจะเป็นกรณีนี้นะ โรเรียนคนพี่เนี่ยเกิดมาสมบูรณ์พร้อมนะครับ เป็นอัศวินเก่งกล้าก็เลยจะถูกเล็งให้เป็นรัชทายาทสืบทอดบัลลังก์ของลอทริกต่อไป โรเรียน Greatsword ดาบยักษ์โรเรียนได้บอกกับเราว่า ดาบยักษ์ขนาดมโหฬารของโรเรียนองค์ชายลอทริกองค์โต มีคุณสมบัติเป็นเหล็กหลอมร้อนระอุ กระด่างกระดำไปทั่วเล่ม ก่อนที่โรเรียนจะอ้าแขนรับคำสาปของพระอนุชา พระองค์ทรงเป็นถึงอัศวินผู้ลงดาบสังหารองค์ชายมารอย่างง่ายดาย แต่ชัยชนะนั้นได้ก่อให้เกิดเปลวไฟขึ้นเผาคลอกดาบประจำพระองค์ ใครคือองค์ชายมารนี่เกมไม่ได้บอก เรารู้แต่ว่าตอนที่พระองค์ใช้ดาบ ประจำพระองค์เล่มนี้เนี่ยฟันองค์ชายมารมันได้ทำให้ดาบเล่มนี้กึ่งๆเป็นเหล็กหลอมเหลว ก็เป็น skill พิเศษของดาบเขานะ ฟันแล้วสาดเหล็กร้อนไปด้วย โรเรียน Helm หมวกเหล็กโรเรียน เกราะขององค์ชายพระองค์โตโรเรียน หมวกเหล็กทองเหลืองรมดำ เล่นลายรูปเปลวเพลิง โรเรียนนั้นถูกชุบเลี้ยงมาเยี่ยงอัศวิน ว่ากันว่าเหตุที่พระองค์ทรงเป็นใบ้และง่อยเปลี้ยนั้น เป็นผลจากคำสาปของพระอนุชาในพระองค์ และยังกล่าวกันอีกด้วยว่า แท้จริงแล้วโรเรียนเองก็ทรงปรารถนาเช่นนั้นเอง เขาบอกว่าโรเรียนเนี่ยเป็นง่อยเพราะคำสาปที่น้องชายได้รับ แต่คำสาปอะไรจากใคร อันนี้น่าเสียดายที่เกมไม่ได้บอก เราเนี่ยรู้แค่ว่าโรเรียนเนี่ยไม่ได้พิการแต่กำเนิด แถมยังเป็นอัศวินที่เก่งโคตรอีกต่างหาก แต่อยู่ดีๆก็เกิดอยากจะเต็มใจได้รับผลคำสาปร่วมกันกับน้องชาย ยอมเป็นคนพิการเนี่ยนะ รักน้องขนาดนั้นเลยเหรอ
Oh, dear brother, I'm on my way. My brother, unyielding sword of Lothric's prince. Rise if you would, for that is our curse.
เห็นนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยที่โรเลียน teleport ไปมาเนี่ยเป็นวิชาของลอทริกต่างหาก จากบทพูดได้เหมือนคนน้องมันใช้พี่เป็นอาวุธเลยเนาะ ส่วนบทบาทของลอทริกคนน้องเนี่ยจะต่างออกไปโดยสิ้นเชิงครับเขาจะถูกเลี้ยงมาในฐานะเครื่องเซ่น ลอทริก Holy Sword ดาบศักดิ์สิทธิ์ลอทริกได้บอกกับเราว่า ดาบประจำองค์ชายลอทริก ปลุกเสกด้วยมนต์จากเอมมา ลอทริกน้อยถูกหมายมั่นให้เป็นวีรบุรุษและครอบครองดาบทองคำขาวเล่มนี้ แต่ของบางอย่างก็เป็นได้แค่เพียงฝันอันเลือนลางไปตลอดกาล Hood of Prayer ผ้าคลุมศีรษะองค์ชายลอทริกยังบอกกับเราอีกว่า องค์ชายผู้ถูกหมายมั่นให้เป็นเจ้าแห่งฟืนไฟ ทรงเป็นที่เทิดทูนโดยราชวงศ์แม้นว่าพระองค์จะทรงประชวรร่างกายอ่อนแอแคระแกร็นมาตั้งแต่ประสูติ ชุดคลุมของพระองค์นี้เป็นของเก่าแก่ ถักทอด้วยผ้าดิบเนื้อหยาบใช้ประกอบพิธีสวดมนต์โบราณ และนี่เป็นฉลองพระองค์เดียวที่ทรงเคยสวมใส่ ในขณะที่พี่ชายเรียนดาบขี่ม้าตัวเองต้องมาถูกกักอยู่ในชุดสวดมนต์เก่าๆเหม็นหืนชุดเดียวทั้งชีวิต วันๆเอาแต่สวดมนต์นะถูกเสี่ยมสอนล้างสมองให้เกิดมาเพื่อต่ออายุยุคแห่งไฟตั้งแต่เด็ก หรือจะให้พูดตรงๆลอทริกถูกขุนมาเหมือนเนื้อมัตสึสกะครับรอวันเชือดเป็นเจ้าแห่งฟืนไฟนั่นแหละ อยู่มาวันหนึ่งจะด้วยอะไรไม่รู้ทำให้พระองค์รู้ตัวว่าต่ออายุยุคแห่งไฟไปก็เท่านั้น ยุคมืดจะต้องมาถึงอย่างเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว อาจจะเป็นคาร์ดนาคีบรรพการมายุหรือเปล่าไม่รู้นะ พอถึงเวลาพระองค์ก็เลยไม่ไปประสานกับกองไฟ มาจมปกนั่งรอดูโลกดับสูญอยู่ที่นี่
Oh, dear brother. Mark my words, Ashen One. You remain among the accursed.
คำพูดทิ้งท้ายขององค์ชายลอตริกเนี่ยเป็นคำพูดของคนที่รู้เรื่องราวที่แท้จริงของ Dark Souls นะครับ ว่าพยายามต่ออายุยุคแห่งไฟไปก็เท่านั้นแหละ นะสุดท้ายมันก็เป็นแค่ฟันเฟืองตัวหนึ่งของวัฏจักรเท่านั้นเอง โอเคนะได้หลอดทั้งห้ากลับมาครบแล้ว ยังไงต่อทีนี้ ไว้รู้กันคลิปหน้าครับ
Glad you dropped by. You holding up, Blue?
Why are you calling me that?
'Cause of the blue jumpsuit you're wearing? You're a vault dweller. So here's the deal. I want an interview. Your life story in print. I think it's time Diamond City had a little outside perspective on the Commonwealth. You do that, and uh, I'll tell you what. I'll come with you. Stranger to turn out this well. They really don't make 'em like you anymore. You're a hell of a friend, you know that?
Just friends, huh?
Uh, well, yeah, I guess. But I thought I thought so. Unless, you know, something changes. God, did it get hot in here? But hey, thanks again. My sister and I, we grew up way out in the Commonwealth. Tiny little settlement. Our dad, he was part of the local militia. <laughs> Keeping the raiders off our backs and the Mirelurks out of our latrines, <laughs> as he'd describe it. Well, uh, one day, our dad turns up dead. His captain, asshole named Mayburn, claims raiders must have gotten him on watch. Well, I didn't buy it. I start making inquiries. Trace the water back to its source through these old sewer tunnels, and what do I find? The Children of Atom, setting up like they own the place. Unfortunately, they found me just as quick. Turns out they were not fond of reporters. So, to atone for my trespassing, they decided to make a sacrifice to Adam.
Me. I'm kneeling there, about to get the boot into this huge sewer pipe, when suddenly I blurt out, "Adam! He reveals himself!" And they buy it.